สวัสดีครับ ก็พบกันนะครับประจำสัปดาห์ที่ 21 ถึง 25 มิถุนายน 2564 นะครับสำหรับ สัปดาห์ที่ผ่านมานะครับอีเวนต์สำคัญนะครับที่ทุกสายตาจับจ้องเนี่ยก็คงจะหนีไม่พ้นนะครับการประชุม คณะกรรมการทางการเงินนะครับ ของทางสหรัฐนะครับซึ่งผลปรากฏออกมาว่าเนี่ยค่อนข้างที่จะ Surprise นะครับของตัวตลาดอยู่พอสมควรนะครับคือนายเชโรมพาวเนี่ยก็ออกมานะครับกล่าวนะครับแล้วก็ ในคณะกรรมการเนี่ยนะครับมากกว่าครึ่งหนึ่งมากกว่า 13 จาก 18 ท่านเนี่ยก็มีเรียกว่าเปลี่ยนมุมมองนะครับที่สำคัญในเรื่องของการขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายนะครับจากเดิมทีเนี่ยที่เขาคาดกันว่านะครับจะไม่มีการขึ้นเลยนะครับ 2 ปี 2023 ก็ยังไม่ขึ้นนะแต่สุดท้ายเนี่ยดูจาก dot plot เนี่ยอาจจะกลับมาขึ้นได้ at least อย่างน้อย 2 ครั้งนะครับแล้วก็ สิ่งที่เกิดขึ้นนะก็ทำให้ตลาดเนี่ยค่อนข้าง Surprise เพราะว่าก่อนหน้านี้นะครับเฟดยังไม่ได้สื่อสารในลักษณะดังกล่าวนะครับก็ ส่งผลทำให้นะครับหุ้น นะกลุ่มที่นะครับเป็นอยู่ในกลุ่มที่เป็น cyclical stock นะครับอย่างเช่นกลุ่มพวก energy นะครับ แล้วก็อย่างกลุ่มพวก finance เนี่ยได้รับผลกระทบไป นะส่วนเห็นสัญญาณนะครับการปรับตัวเพิ่มขึ้นของหุ้นกลุ่มที่เป็น high valuation กลุ่มที่เป็น growth stock อย่างเทคโนโลยีเนี่ยกลับมา perform ได้ดีนะครับก็ดูจากตัว S&P 500 เนี่ยนะ ก็ปรับตัวลดลง 2% นะครับแต่ว่าตัว NASDAQ เนี่ยยืนได้ค่อนข้างดีกว่ามากนะครับลงไปแค่ 20-30 basis point เท่านั้นเองนะครับอันนี้ก็เริ่มเห็นสัญญาณในการไหลกลับนะของกลุ่มเล่น นะครับว่าอาจจะ หมดรอบหรือเปล่านะครับในตัวของตัว cyclical กลับมายังกลุ่มที่เป็น growth stock นะครับแต่ว่าสัญญาณต่างๆเนี่ยก็ต้อง อาศัยนะดูว่าช่วงเปลี่ยนผ่านเนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้จริงหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวว่ากันในช่วงหลังนะครับว่าเราดูอะไรบ้างนะครับแต่นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น แล้วก็ถ้าดูนะครับ ในส่วนของวันศุกร์ก็มีออกมาเพิ่มเติมอีกนะครับนอกจากการประชุม คณะกรรมการทางการเงินไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันจะมีเฟด นะครับประธานเฟดสาขาเซนต์หลุยส์อย่างนายเจมส์บูลาร์ดนะครับซึ่งปกติเนี่ย นะครับคนนี้เนี่ยจะเป็นสายที่เรียกว่าค่อนข้างสนับสนุนแล้วก็ชอบนโยบายแบบผ่อนคลายนะแต่รอบนี้ มาแปลกบอกว่าอาจจะเป็นไปได้นะที่เฟดเนี่ยอาจจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายเนี่ย ได้ นะครับอย่างเร็วที่สุดเนี่ยคือปี 2022 อันนี้ก็ยิ่ง Surprise กว่าที่ออกที่ประชุมขึ้นมาอีกนะครับก็เลยทำให้นะวันศุกร์เนี่ยค่อนข้าง ออกในหน้าที่ทุกตลาดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว S&P หรือ NASDAQ เนี่ยได้รับผลกระทบทั้งคู่เลยนะครับอันนี้ก็สะท้อนว่าถ้ามันมาเร็วขนาดนี้จริงๆเนี่ยอาจจะเริ่มกังวลนะครับสำหรับตลาด ส่วน ฝั่งยุโรปนะครับก็จริงๆได้ผลกระทบนะครับมาจากไอตัว ถ้อยแถลงลักษณะที่ค่อนข้าง hawk โดยจากทางฝั่งเฟดออกมาแบบนี้นะครับเพียงแต่ว่า ECB เนี่ยค่อนข้าง calm down กว่า แล้วก็ลักษณะค่อนข้าง dove กว่านะครับแล้วก็ทำให้ ไอตัว comment จากทางเฟดเนี่ยอาจจะมีผลน้อยกว่าในเชิง sentiment ในภาพรวมนะครับแล้วก็ถ้าดูภาพใหญ่ในการเปิดเมืองฟื้นตัวของเศรษฐกิจต่างๆเนี่ยก็เริ่ม ดูดีขึ้นนะครับอันนี้คือประเทศอื่นนอกเหนือจาก UK นะครับฝรั่งเศสนะครับอันนี้เลิกเคอร์ฟิวแล้วนะครับเป็นครั้งแรกตั้งแต่ ปลายปีที่แล้วตั้งแต่ตุลาปีที่แล้วนะครับแล้วก็ถ้าดูอย่างสเปนโปรตุเกสนะครับอันนี้ก็ได้รับอานิสงส์เชิงบวกนะว่าได้ผ่านการ approve จากตัวของ ไอตัว recovery plan นะครับซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของตัวแผนใหญ่ของตัว recovery fund นะครับแล้วก็อิตาลีเนี่ยต่อคิวที่จะขอเบิกไอตัว เงินลงทุนตรงนี้เนี่ยนะครับจากตัวแผนของ Recovery Fund อย่างต่อเนื่องนะครับ ส่วนอังกฤษนะครับก็เป็นอย่างที่แน่ชัดแล้วล่ะว่ามีการที่จะ delay ไอตัวการเปิดเมืองออกไป 1 เดือนนะครับจากการแพร่ระบาดของตัว Delta Variant นะครับแต่ว่าก็ระยะถัดไปคิดว่าถ้าเขาระดมฉีดตัววัคซีนเนี่ยก็น่าจะสามารถกลับมาเปิดเมืองได้อีกครั้งหนึ่งนะครับในเดือนหน้า ส่วนทางญี่ปุ่นนะครับตลาดค่อนข้างแฟลตนะครับแล้วก็ถ้าดูในภาพใหญ่ก็จะเป็นภาพที่กำลังจะกระเสือกกระสนผ่านช่วง bottom out ตรงนี้ไปให้ได้นะครับ แล้วก็ดูเคสเริ่มเบาลงนะครับ แล้วก็พร้อมกับการเร่งฉีดวัคซีนก่อนเข้าช่วงโอลิมปิก ส่วน นะดูในส่วนของตัว restriction ต่างๆเนี่ยทางรัฐบาลเขาก็มีการนะครับผ่อนปรนใน 9 เขตนะที่จะถูกยกขึ้นนะครับ แล้วก็คงเหลือไว้นะใน 7พื้นที่นะครับ ซึ่งยังโตเกียวกับโอซาก้ายังอยู่นะ ยังไม่ได้ปลดไอตัว national emergency ออกหมดนะครับ ยังเป็นลักษณะที่ปิดบางส่วนอยู่นะครับ อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้น แต่โทนเริ่มดีขึ้นนะครับ ส่วน BOJ นะครับเขาก็ ออกมานะครับสื่อสารลักษณะเหมือนเดิมนะครับไอตัว Key Policy Target นะ Guidance ต่างๆเนี่ยยังไม่ได้change ไปนะแล้วก็ไอตัว นโยบายทางการเงินเนี่ยก็เป็นไปตามอย่างที่ตลาดคาดไม่มีเซอร์ไพรส์นะครับ แล้วก็ที่สำคัญมีตัวการ extend นะตัว financial support เนี่ยออกไป 6 เดือนนะสำหรับผู้ ที่ได้รับผลกระทบจากโคโรนาไวรัสนะครับ ซึ่งเดิมทีเนี่ย จะหมดลงนะครับในช่วงตอนเดือน 9 นี่ต่อไปอีก 6 เดือนไม่จบทีตอนมีนา 2022 นะครับ ส่วน นอกเหนือจากนั้นนะครับก็มีการสนับสนุนนะฮะนี่ข่าวอื่นๆที่ออกมานะ support นะครับให้เรื่องของ lending นะครับกับสำหรับกลุ่มธุรกิจที่ เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนะครับอันนี้ก็น่าจะดีต่อกลุ่มที่เป็นพวกพลังงานสะอาดนะครับในญี่ปุ่น ส่วนความเคลื่อนไหวในการเมืองของเขาเนี่ยเขาคาดกันว่ามีความเป็นไปได้สูงว่าหลังจากโอลิมปิกเนี่ยอาจจะมีการ ยุบสภานะครับแล้วก็ทำตัวของ snap election นะครับแล้วก็ก่อนที่จะทำได้เนี่ยดูจากเรตติ้งตอนนี้เนี่ยดูก็สงสัยว่าทำไปแล้ว ทำไปเนี่ยมีโอกาสจะกลับมาได้หรือเปล่าสำหรับคุณซุงะเนี่ยแต่ก็เขาก็นักวิเคราะห์ก็มองว่าอาจจะนะครับว่า ต้องเร่งฉีดเรื่องวัคซีน แล้วก็อาจจะพิจารณาเรื่องแผนกระตุ้นเศรษฐกิจชุดใหม่ก่อนที่จะทำเรื่องของ snap election นะครับ อันนี้คือสิ่งที่เรามองในส่วนของทางญี่ปุ่น ส่วนทางการ เรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญนะ export กลับมาเร่งตัวที่ดีนะครับในเดือนช่วงของพฤษภานะครับ หลักๆก็คือมาจากคู่ค้านะครับในฝั่งของตัวสหรัฐแล้วก็ทางจีนนะครับที่เร่งตัวขึ้นนะครับ อันนี้ก็เริ่มเห็นสายที่ดีเริ่มขึ้นนะครับสำหรับทางญี่ปุ่น ส่วนจีนนะครับ จีนก็ ในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็ดูลักษณะนะครับ fund flow นะครับจาก northbound เนี่ยนะจาก Stock Connect มา northbound เนี่ยเริ่มที่จะ dry up เหมือนกันนะครับ ในขณะที่ดูในเรื่องของตัว อื่นๆนะครับ ก็จะมี ตัวเลขเศรษฐกิจเนี่ยค่อนข้าง mix นะครับ ก็ ในภาคของการบริโภคภายในประเทศเนี่ยนะครับ หลังจากที่ฟื้นตัวมาดี เรื่อยๆนะครับ แต่ว่าจากเดือนล่าสุดเนี่ยก็สะท้อนหลายๆอย่างว่าอาจจะยังฟื้นไม่ได้ไม่เต็มนะครับ ดูตัวเลขอย่างไม่เป็นทางการอย่างพวก box office นะครับ อันนี้ไปดูมาเนี่ยก็ปรากฏว่าตัว revenue เนี่ยก็อาจจะ ยังค่อนข้าง weak อยู่นะ แล้วก็ต่ำกว่าช่วงเวลาปกติคือปี 2019 นะครับ แล้วก็ดูพวก high frequency data นะพวก tourism activity ต่างๆ เนี่ยก็พบว่า ตัวเลขเนี่ยในช่วงเทศกาลที่ผ่านมาเนี่ยที่มีเพิ่งเทศกาลพวก Dragon Boat Festival เนี่ย consumption ก็เบาลงนะครับ แล้วก็ tourism ต่ำกว่าตอนปีปกตินี่ประมาณสัก 25%นะครับนี่สะท้อนว่าไอตัว consumption จีนเนี่ย นะครับ อาจจะยังฟื้นได้ไม่เต็มนะครับ แล้วก็หลักๆเนี่ยก็ เป็นผลมาจากไอตัวที่มีเคสที่เร่งตัวขึ้นในมณฑลกวางดง นะครับ หรือว่าที่เป็นที่ตั้งของเมืองกวางตุ้งนะครับ ตรงเซินเจิ้นตรงนั้นเนี่ยนะฮ่องกงมาเก๊าทั้งหมดเนี่ยนะครับ อาจจะทำให้ นะครับตัวเลขมันไม่ฟื้นดีสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าคิดเป็นประมาณสักเกือบ 10%ของเศรษฐกิจจีนละนะครับเฉพาะมณฑลนั้นนะครับ ก็เลยได้รับผลกระทบอยู่มากพอสมควรนะครับ อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นในตลาดจีน ส่วน ถ้าดูตัวเลขเศรษฐกิจอื่นๆนะครับ Retail Sale อาจจะค่อนข้าง ต่ำกว่าที่ตลาดคาดนะครับ อันนี้ก็เป็นผลมาจากที่มีเคสที่เร่งตัวขึ้น แล้วก็ถ้าดู unemployment เนี่ยค่อนข้างดีนะในฝั่งของทางจีนเนี่ยก็ถือว่า ใกล้เคียงมากๆแล้วนะครับ ก่อนช่วงเกิด pandemic นะครับ อันนี้ก็สะท้อนว่าเศรษฐกิจจีนก็ยัง อยู่ในช่วงที่เรียกว่าผ่านจุดสูงสุดไปแล้วนะกำลัง peak อยู่ แล้วก็ โทษทีกำลังอยู่ในช่วง peak out นะครับสำหรับทางเศรษฐกิจจีนก็ต้องระมัดระวังนะครับ ส่วนในเรื่องอื่นๆนะครับว่าที่น่าสนใจเนี่ยนะตัวเลขเศรษฐกิจนะครับ สำหรับ ตัว ที่จะออกในสัปดาห์นี้นะครับ ก็จะมีที่สำคัญในช่วงวันพฤหัสนะครับ เรื่องของตัว US Initial Jobless Claim นะครับ แล้วก็ตัว US GDP นะครับ แต่ถ้าอยากดูเรื่องของตัวเลขแรงงานมากกว่านะครับ เพราะว่าจะพอที่จะ ดูนะครับ ดูทิศดูทางของภาคการจ้างงานได้บางส่วนนะครับ หลังจากที่week ที่แล้วเนี่ยออกมาเยอะกว่าที่ตลาดคาดนะครับ ก็เลยเป็นเหตุผลทำให้เฟดมีน้ำหนักนะในการที่จะ ที่ยังไม่ทำอะไรมากนะตอนนั้นนะครับ ส่วนตัวอื่นๆนะครับฝั่ง EU ก็ดูให้ดูเรื่องของตัว Service กับ Manufacturing PMI ที่เป็นตัว Prelim นะครับ จีนดู PBOC Loan Prime Rate วันจันทร์นี้นะครับ ว่าเป็นอย่างไรบ้าง ส่วน strategy ตอนนี้เรามองว่านะครับ ถ้าดู ในเรื่องของการฉีดวัคซีนเนี่ยต้นค่อนข้าง ทำไปได้ เยอะอยู่พอสมควรนะครับ อย่าง UK เนี่ยก็เป็นอันดับ1 US นะครับ แม้ว่าจะเริ่มฉีดช้าลง แต่ว่าผู้ติดเชื้อเนี่ยตอนนี้ก็ถือว่า ต่ำกว่า 10,000 คนเป็นครั้งแรกในรอบปี นะครับ แล้วก็ตอนนี้ฉีดไปเกือบเกือบร้อยแล้วเหมือนกันนะครับ แต่ว่าอังกฤษเนี่ยอาจจะแซงไปแล้วนะครับ ส่วนเป็นเข็ม 2 เข็ม 3 แล้ว ส่วน ญี่ปุ่นตอนนี้เริ่ม catch up ไม่ได้ดีมา 20%แต่ว่าเห็น development ที่สำคัญอย่างของตลาดจีน อย่างเมืองจีนเนี่ยฉีดขึ้นมา catch up ฝั่งยุโรปแล้วนะ ตอนนี้ฉีดไปร่วมๆเกือบ เยอะมากนะ เกือบเกือบพันล้านคนแล้วนะครับ แล้วก็คิดเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยประมาณรวมๆ70%แล้วนะครับ ก็ระยะถัดไป ถ้าญี่ปุ่นเข้าใกล้สัก30-40%อาจจะเริ่มพิจารณามองนะครับ เรื่องของตัวญี่ปุ่นในการที่จะเข้าทยอยสะสม ส่วนถ้าดูนะครับกลยุทธ์ตอนนี้เรามองว่านะครับหลังจากสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยไอ เฟดออกมาลักษณะแบบนี้แล้วก็ทำให้ตลาดค่อนข้างเซอร์ไพรส์นะครับ แล้วก็ประสานเสียงกับช่วงวันศุกร์ขึ้นมาอีกเนี่ยก็สะท้อนนัยยะต่างๆว่า ตัวของเฟดเองเนี่ยอาจจะมีความกังวลเรื่องของเงินเฟ้อนะครับที่แม้ว่าตอนแรกเนี่ยมองเป็นชั่วคราวก็จริงนะแต่แสดงว่า มีบาง component ที่เขาบอกว่าอาจจะควบคุมไม่อยู่ แล้วก็จะนำไปสู่สิ่งที่เป็น prolong inflation นะครับ ซึ่งเรามองว่าตรงนี้จริงๆเฟดอาจจะกลัวเหมือนกันนะว่าเอาไม่ชัวร์เหมือนกัน กลัวจะเอาไม่อยู่เขาก็เลยออกมาสื่อสารลักษณะนี้นะครับ ซึ่งการสื่อสารลักษณะแบบนี้ นะครับ ก็มองว่าไทม์ไลน์เนี่ยจะชัดขึ้นนะครับ ความกังวลเรื่องเงินเฟ้อที่จะ spike แรงๆเนี่ยผมมองว่าหมดไปละหมดจดไปละ แล้วก็หุ้นเนี่ยน่าจะเปลี่ยนกลุ่มเล่นนะครับ จากตัว cyclical เนี่ย นะครับมากลุ่มที่เป็น high valuation นะครับแต่ว่า ยังมองระยะเวลาเนี่ยยังค่อนข้าง short runway อยู่นะครับก็คือต้องรอดูสัญญาณในการเปลี่ยนผ่านให้ครบนะตอนนี้คนยังฝุ่นตลบอยู่นะ ว่ามีการปรับพอร์ตบ้างจากคอมเมนต์ที่ว่าเนี่ยนะแต่สุดท้ายเนี่ยจะเป็น consensus view ของตลาดได้หรือไม่ต้องดูในช่วง1เดือนนี้นะครับที่จะ มีการเปลี่ยนผ่าน คือการเปลี่ยนผ่านเนี่ยอาจจะสำเร็จหรือไม่สำเร็จก็ได้นะครับทั้งนี้ขึ้นอยู่กับ 2 ปัจจัยที่ดูนะครับเรื่องแรกเลยนะครับเรื่องของตัวการจะเริ่มสื่อสารเรื่องของ QE tapering นะ ได้ชัดๆเมื่อไหร่นะอันนี้ต้องดูควบคู่ไปกับพัฒนาการ นะครับของตัวเศรษฐกิจนะครับโดยเฉพาะยิ่งเรื่องของภาคการจ้างงานนะครับซึ่งเรามองว่าโอเคแม้สัปดาห์ที่แล้วเนี่ย non farm มันจะโทษทีinitial jobless มันจะเร่งขึ้นมานะครับเพียงแต่ว่าถ้าดูจาก fact นะครับแล้ว fundamental เนี่ยก็พบว่าถ้าตัว unemployment benefit เนี่ยจาก 25 รัฐเนี่ยที่ทยอยประกาศไปทั้งเดือนเนี่ยนะครับ เริ่มยุติลงเนี่ยผมมองว่าระยะข้างหน้านะตลาดแรงงานจะเริ่มดูดีขึ้น แล้วเฟดเนี่ยอาจจะต้องเร่งแล้วก็กลับมาสื่อสารเรื่อง QE เรื่องไทม์ไลน์จะเริ่มทำเมื่อไหร่ จะเริ่มลดด้วย scheme แบบใดนะครับได้ในการประชุมแจ็คสันโฮในช่วงเดือนสิงหาคมนะครับแล้วก็ อาจจะมีการปรับฐานอีกรอบหนึ่งนะตอนนั้นนะครับแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องเดิมนะครับเรื่องภาษีนิติบุคคล ซึ่ง ให้ติดตามอย่างใกล้ชิดนะเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ทางโจไบเดนเนี่ยจะต้อง ค่อนข้างใช้กำลังภายในเยอะนะครับในการที่จะคุยกับในฝั่งของทางริพับลิกันนะครับในการที่จะยอมผ่านร่างงบประมาณต่างๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยด้วยเหตุนี้ผมเลยค่อนข้างเชื่อว่า ลักษณะของการทำเรื่องของ corporate tax นะครับเนื่องจากมันมีความต้องการที่แตกต่างกัน แต่คิดว่าน่าจะดีลกันได้นะเพราะเหมือนกับยื่นหมูยื่นแมว น่าจะจบนิติบุคภาษีนิติบุคคลเนี่ยไม่ได้เยอะอย่างที่ตอนแรกตลาดคาดการณ์นะว่าไบเดนมาอาจจะ 21 กลับไป 28 ขนาดนั้นนะครับมองว่าอยู่ที่ประมาณ 25%นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่มองได้ 25%จริง Impact มันก็จะไม่หนักเท่าไหร่นะครับส่วน สรุปนะครับกลยุทธ์การลงทุนสำหรับสัปดาห์นี้ก็มองว่า ถ้าเป็นระยะสั้นนะระยะสั้น 1-3 เดือนมองว่าตลาดเนี่ยจะแรลลี่ได้นะจากปัจจัยเงินเฟ้อนี่น่าจะหมดไปละแต่ว่าอาจจะเป็น short runway นะครับแล้วก็ตลาดเนี่ย price in ประเด็น บวกไปพอสมควรแล้วนะครับสำหรับคนที่เสี่ยงได้อยากบู๊นะครับมองว่าแบ่งเงินมาแล้วคุณไปเล่นกลุ่มที่เป็น high beta นะครับแล้วก็กลุ่มที่มี high valuation หน่อยนะครับอันนี้อาจจะทำเป็นในส่วนของตัว speculative strategy ได้ดีนะครับ อันนี้ก็ลองพิจารณาดูนะสำหรับใครที่ ลงได้ยาว นะครับ อาศัยชอบจังหวะที่มีความผันผวนเนี่ยของ 2 ประเด็นข้างบนเนี่ยเก็บนะฮะในกลุ่มที่เป็น Late cycle play นะครับเพื่อสุดท้ายยังเชื่อว่า late cycle น่าจะมาแต่ว่าคงยืดระยะเวลาไป แต่ว่ากลุ่มที่จะ perform ไม่ดีมองว่าจะเป็น defensive growth อย่าง healthcare นะครับ อันนี้ก็คือคำแนะนำนะครับประจำสัปดาห์นี้นะครับ ทีนี้ถ้าท่านใดนะครับต้องการที่จะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเนี่ยก็สามารถนะครับติดต่อขอรับหนังสือชี้ชวนได้ที่นะครับบลจ. Asset Plus นะครับหรือติดต่อที่เบอร์ Customer Care 02672 นะครับ 1111 นะครับสำหรับสัปดาห์นี้ก็ ครบถ้วนสมบูรณ์นะครับ ก็พบกันใหม่ สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ